รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มองโลกมองเรา มองโลกมองเรา สิ่งต่างๆรอบตัวทั้งในประเทศและนอกประเทศเศรษฐกิจเกษตรเทคโนโลยีกีฬาสุขภาพท่องเที่ยว ก็ที่นี่ที่เดียว มองโลกมองเรา
สนับสนุนโดย MQDC for all well-being.
สวัสดียามเช้าครับ 5:30 พบกับผมอีกบรรพตธนาเพิ่มสุขในรายการมองโลกมองเราทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ครับ ครึ่งชั่วโมงนับจากนี้ไปเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังหลากหลายแง่มุมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการปรับตัวในการทำธุรกิจรวมไปถึงการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีสำหรับคุณผู้ชมด้วยนะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะเข้ามาทักทายกันพูดคุยกันก็พิมพ์เข้ามาได้เลยผ่านช่องทางของ Facebook มองโลกมองเราฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่เรื่องนี้เลยครับเป็นคำแนะนำดีๆจากคุณหมอวิโรจน์ครับคุณหมอวิโรจน์จะบอกเทคนิคในการออกกำลังกายหลายท่านช่วงนี้อยู่บ้านเยอะครับรับประทานอาหารก็เยอะเหมือนกันการออกกำลังกายนอกบ้านก็อาจจะยังทำได้ไม่สะดวกนักนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคในเรื่องการออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายจะเป็นอย่างไรไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอวิโรจน์ครับ
สวัสดีครับผมนายแพทย์วิโรจน์ ตระการวิจิตรนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายครับสำหรับคนที่อยู่ที่บ้านนะฮะเก็บตัว แล้วก็จะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองเนี่ยออกไปติดเชื้อข้างนอกเลยนะครับการออกกำลังกายแบบนี้มันง่ายมากทีเดียวนะครับสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยนะครับและไม่ต้องการพื้นที่เลย เริ่มตั้งแต่ศีรษะก่อนนะครับคือเราเอียง คอนะครับซ้ายขวานะครับลงนะครับแล้วก็บนนะครับและเอียง ซ้ายเอียงขวาแล้วก็เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังแล้วก็หมุนเป็นรูปเลข8นะครับอันนี้เข้าใจนะครับต่อไปก็เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อบริเวณตรงหัวไหล่นะครับเราก็หมุนนะครับหมุนอย่างนี้เดินหน้าและก็ถอยหลังนะครับแล้วก็มาที่บริเวณตรงข้อต่อของหัวไหล่เช่นเดียวกันนะครับ เดินหน้า แล้วก็ถอยหลัง แล้วก็มาที่บริเวณตรงข้อศอก ครับ พับเข้ายืดออก นะครับแล้วก็มาที่บริเวณตรงนิ้ว นะครับขยำขยิบขยิบนิ้วแล้วก็ที่ข้อมือ นะฮะหมุนทั้งข้อมือ นะครับต่อไปก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่หน้าอกนะครับยกขึ้นมาแล้วก็เหวี่ยงออกไปให้เต็มที่เลย นะครับ เห็นไหมฮะ อย่างนี้ครับแล้วก็หงายมือ เสร็จปั๊บก็ลงต่อไปก็เป็นกล้ามเนื้อสีข้างนะครับหายใจเข้าหายใจออกก็ยืดออกไปค้างอยู่3ลมหายใจเป็นอย่างน้อย แล้วก็กลับมาท่าเดิมแล้วก็เอามือลงหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้ายืดออกแล้วก็เอียงมาค้างอยู่ในท่านี้3ลมหายใจเสร็จปั๊บก็เราก็เอามือลงมานะครับต่อไปก็เป็นเรื่องของตัวสีข้างนะครับเราก็ให้ กางเท้ากว้างขึ้นนิดนึง แล้วก็เหวี่ยงตัวเองออกไป เสร็จปั๊บเราก็จะเรื่องของตัวแผ่นหลังนะครับหุบเท้าเข้ามานิดนึง เอาเพียงแค่กว้างระดับหัวไหล่นะฮะในกรณีที่ไม่มีปัญหาเรื่องของแผ่นหลังเราก็สามารถที่จะใช้ตัวลำตัวเหวี่ยงได้นะครับ ถ้าใครพบว่า ขนาดนี้รู้สึกทรงตัวไม่ดีจะกว้างหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็หมุน อาร์มออกมา แต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาในเรื่องของตัวแผ่นหลังมีปัญหาอาจจะใช้เป็นแค่มือดามมาไว้นิดหน่อยแล้วก็หมุนแค่นี้ก็พอ เพื่อไม่ให้โหลดหลังมากเกินไป นะฮะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัวเอวนะครับ เราก็ขยับเท้ามานิดนึงแล้วก็หมุนข้อต่อที่เอว เอาเฉพาะข้อต่อที่เอวเท่านั้นนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นกล้ามเนื้อของต้นขานะครับข้อเท้าเนี่ยให้มันอยู่ กลางออกมาด้วยความมั่นคงนะครับ ย่อตัวลงไปนะครับ ยืดออกโดยหัวเข่าไม่เลื่อมที่ปลายเท้า แล้วก็ยกขึ้น เห็นไหมฮะ จำนวนตามปกติ ที่เราต้องการ นะครับต่อไปก็เป็นเรื่องของตรงบริเวณข้อต่อตรงสะโพกอีกทีนะครับ หาที่จับ แล้วก็หมุน เดินหน้าจักรยานหน้าจักรยานหลัง หมุนออก แล้วก็หมุนเข้า นะฮะส่วนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ที่หัวเข่า ก็ทำการหมุน นะ ตามเข็มและก็ทวนเข็ม ต่อไปก็เป็นที่ข้อเท้า หาที่ยึดเกาะจับ หมุนข้อเท้า ตามเข็มและก็ทวนเข็ม นะครับต่อไปก็ให้ถอดรองเท้าแล้วขยับฝ่าเท้านะครับโดยให้นิ้วเท้าเนี่ยสามารถมีการขยับยื่นออกงุ้มออกเงยเข้างุ้มออกเงยเข้าก็จะช่วยเรื่องของการบริหารนิ้วข้อต่อที่นิ้วเท้าและกล้ามเนื้อที่ฝ่าเท้าครับ ง่ายมากนะครับขอให้ทุกคนปฏิบัติสุขภาพร่างกายจะสมบูรณ์แน่นอนครับ
สรุปอีกครั้งให้จำง่ายๆนะครับ ไล่มาตั้งแต่ช่วงบน เริ่มจากศีรษะ คอ แขน ลำตัว หลัง คอต่อ เอว สะโพก เข่า ต้นขา ไปจนถึงปลายเท้า เป็นวิธีง่ายๆ ตามแบบของคุณหมอวิโรจน์ ตระการวิจิตรผู้อำนวยการการแพทย์แห่งโรงพยาบาลนครธนที่อยากให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับ เพื่อตัวท่านเอง เพื่อประเทศ และเพื่อบุคลากรทางการแพทย์นั้น ได้ทุ่มเทรับมือกับผู้ป่วยจากไวรัสโควิด-19 ได้อย่างเต็มที่ ฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับ มาดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายง่ายๆ แบบโยคะผสมจี้กง เพื่อกระตุ้นต่อมของร่างกายและข้อต่อที่มักจะเสื่อมโทรมตามวัย ใช้เวลาเพียงแค่ 10-20 นาทีเท่านั้นครับ
โอ้คุณผู้ชมครับรู้สึกเหมือนผมไหมครับผมรู้สึกว่าพอฟังคำแนะนำจากคุณหมอวิโรจน์แล้วอยากจะยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายขยับร่างกายกันหน่อยนะครับเนี่ยคำแนะนำจากคุณหมอผมว่าทำได้นะแค่วันละ 10-20 นาทีเท่านั้นเองนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องทำสม่ำเสมอถ้าทำสม่ำเสมอร่างกายของเราก็จะแข็งแรงแล้วก็เป็นหนึ่งในเทคนิคในการป้องกันภัยจากโควิดได้นั่นเองนะครับเอาละครับช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมนั้นมาติดตามวิธีคิดของเจ้าของธุรกิจโรงแรมเจ้าหนึ่งครับอยู่แถวๆย่านพญาไทเจ้านี้ผมว่าน่าสนใจมากดีต่อใจมากๆเลยนะครับท่านมีการเปิดพื้นที่ให้คุณหมอครับมาพักแบบฟรีๆจริงๆไม่ใช่เฉพาะคุณหมอด้วยนะครับบุคลากรทางการแพทย์ที่ตอนนี้ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อเป็นการรับมือกับโควิดเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ภาพท่องเที่ยวก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา ก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา
สนับสนุนโดยบริษัทผักด็อกเตอร์ 1993 จำกัด Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของมองโลกมองเราครับคุณผู้ชมครับท่ามกลางวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด -19 สิ่งที่เราเห็นก็คือว่ามีเรื่องราวดีๆที่ซ่อนอยู่นะครับและวันนี้ทางทีมงานของเราก็จะมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องราวของโรงแรม The Quarter Residence อยู่แถวๆย่านพญาไทนี้เองนะครับซึ่งเจ้าของโรงแรมท่านแบบโอ้โหใจดีมากนะครับคุณผู้ชมท่านมองเห็นปัญหาของบุคลากรทางการแพทย์ที่ตอนนี้ถือว่าเป็นด่านหน้าเลยในการรับมือกับโควิด -19 ซึ่งแต่ละท่านโอ้เหน็ดเหนื่อยมากๆจะหาที่พักที่ไหนล่ะ นั่นแหละครับคือที่มาของการเปิดให้โรงแรมแห่งนี้กลายเป็นที่พักชั่วคราวของคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ไปฟังวิธีคิดดีๆแล้วก็ดีต่อใจในช่วงนี้ครับ
The Quarter Residence โรงแรมขนาด 15 เตียงริมถนนพญาไทต้องปิดตัวลงชั่วคราวเพราะการระบาดของโควิด-19 แต่แทนที่จะปิดไปเฉยๆ คุณศิวพร วุดานุพันธ์ และคุณณัฐิมาวิชยพินโย เจ้าของโรงแรมทั้งสองคน ใช้โอกาสนี้อุทิศโรงแรมให้เป็นที่พักสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ แบบไม่คิดค่าใช้จ่าย ในช่วงที่ประเทศไทยต้องต่อสู้กับโควิด-19 แต่แนวคิดนี้ไม่ง่าย เพราะนอกจากต้องขอความเห็นจากพนักงานแล้ว ยังต้องคำนึงถึงการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อภายในโรงแรม รวมถึงค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น และเงินค่าจ้างของพนักงานที่ยังคงจ่ายให้ตามปกติ คุณส้มวราพรตันตริยานนท์ผู้จัดการโรงแรมเล่าว่า หลังจากเจ้าของโรงแรมเรียกประชุมพนักงานและแจ้งแนวคิดนี้ ทุกคนต่างเห็นด้วย และพร้อมจะร่วมกันสร้างที่พักที่สะอาด สะดวกสบาย ให้บุคลากรทางการแพทย์ได้พักผ่อน เพื่อจะได้มีแรงไปต่อสู้กับโรคระบาดในวันต่อไป เจ้าของโรงแรมจึงเริ่มต้นด้วยการไปปรึกษาแพทย์ เกี่ยวกับการทำความสะอาดฆ่าเชื้อทั้งโรงแรมก่อนเปิดให้บุคลากรทางการแพทย์เข้าพัก และการรักษาความสะอาดระหว่างที่เปิดให้เข้าพัก รวมทั้งสุขอนามัยของพนักงานและแม่บ้าน เพราะถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
คือก่อนที่เราจะเปิดเนี่ยก่อนพอเราได้ไอเดียแล้วเนี่ยเจ้าของก็มีการไปคุยกับหมอ หรือว่าแพทย์รามาอะไรเงี้ยค่ะมีถามไถ่ว่าถ้าจะเปิดเป็น property แบบเนี้ย รองรับพวกกับบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย มันมีวิธีใดบ้างที่เราจะต้องทำความสะอาดมากกว่าเดิม คือหนึ่งคือที่คุณหมอเขาท่านเขาบอกมาก็คือหนึ่งคือโดยปกติแล้วคุณหมอโดยปกติที่ออกมาจากโรงพยาบาลจะมีการฆ่าเชื้อมาในระดับหนึ่งแล้ว สองก็คือเราอาจจะมีการทำความสะอาดซึ่งตรงนี้ก็ดีตรงที่ว่าก็มีบริษัททำความสะอาดหลายๆที่หรือว่าคนที่ช่วยเหลือหลายๆคนก็เข้ามาติดต่อว่าแบบอยากจะมาฉีดให้ฟรีนะจะมาทำให้เป็นคนข้างนอกทั้งนั้นเลยที่เข้ามาช่วยเราจริงๆเราก็อยากจะหาเองแต่ว่า พอหลังจากที่เราได้ลงเพจอะไรไปก็มีคนเข้ามาติดต่อจนเรา ไม่ต้องไปหาข้อมูลเองแล้วอะคือแบบมีคนมาอีกเยอะมากที่แบบแนะนำเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนมาช่วยเหลือตรงนี้
นอกจากความช่วยเหลือและคำแนะนำด้านการทำความสะอาดฆ่าเชื้อในโรงแรมแล้ว ยังมีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศมอบน้ำใจและความช่วยเหลือมาให้ ทั้งการร่วมสนับสนุนอาหารของใช้ที่จำเป็นสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และพนักงาน กำลังใจจากผู้คนที่อยู่แดนไกล รวมทั้งคำขอบคุณจากคุณหมอ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้ามาพัก ก็ทำให้พนักงานทุกคนรู้สึกตื้นตันและดีใจ ที่ความตั้งใจดีและความห่วงใยของพวกเขาส่งต่อไปถึงบุคลากรทางการแพทย์และทุกๆคน
มันไม่ได้คุ้มเรื่องเงินอยู่แล้วเพราะว่าฟิกคอร์สมีสูงมาก มันยังต้องจ่ายค่าที่ ค่าแรงงานของพนักงานทุกท่าน แต่ว่าสิ่งที่เราได้คือสิ่งที่เราทำจริงๆมันคือใจที่เราอยากจะทำเรารู้สึกว่าตอนนี้โรคโควิดหรือโรคระบาดตอนนี้มันแย่มาก มันค่อนข้างเราพยายามดูข่าวแล้วก็ดูอัปเดตสถานการณ์ทุกอย่างเราเลยรู้ว่ามันน่าจะเป็นในระยะยาวเราก็เลยคิดว่าเราทำอะไรให้มันมีประโยชน์ดีกว่าคนที่รับหน้าทับหน้าสำหรับโรคนี้คือหมอและพยาบาลคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดจริงๆไม่ใช่แค่หมอและพยาบาลคนที่หิ้วเปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเข้าเวรเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนพวกนี้จะได้รับผลกระทบต่อโรคนี้มากมากที่สุดเนาะเราก็เลยอยากจะ support ช่วยเหลือเขาหาที่พักให้เขาอยู่แค่มาตรงนี้พญาไท นั่งรถไฟฟ้ามาอาบน้ำสักชั่วโมง2ชั่วโมงนอนเล่นสักแป๊บหนึ่งหลับตาพักสายตามีขนมให้ทานมีอะไรเงี้ยแล้วก็กลับไปสู้กันอีกรอบส้มว่าเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเขา เขาจะได้มีแรงสู้ต่อไปเนาะจริงๆแล้วเรามีแค่พนักงานของเราตั้งแต่แรกแค่อย่างเดียว หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนผู้สนับสนุนแล้วก็คนช่วยเหลือคนอื่นๆมากมายที่ทำให้รู้ว่าคนไทยยังรักกันอีกเยอะมากยังให้กำลังใจกันอีกเยอะมากทุกคนมีน้ำใจมาช่วยเหลือกันตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังอยู่ๆก็มีคนเข้ามาติดต่อว่าแบบเฮ้ยพี่อยากเอาสบู่มาให้อ่ะพี่อยากเอาขนมมาให้ทำให้เรารู้ว่า ยังมีคนที่ให้กำลังใจคนที่ พวกบุคลากรทางการแพทย์หรือคนที่ยังคอยสนับสนุนในสิ่งดีๆเรื่องดีๆแบบนี้อีกเยอะมากเลยค่ะ
สำหรับหลักเกณฑ์ในการรับบุคลากรทางการแพทย์เข้าพักไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรมากมายเพียงแค่แสดงบัตรประชาชนและบัตรประจำตัวของบุคลากรทางการแพทย์ในทุกสายงานก็สามารถเข้าพักได้2คืน แต่หากจำเป็นต้องพักต่อก็สามารถแจ้งพนักงานได้เพื่อพนักงานจะได้ดูแลเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ภายในโรงแรมก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันมีอาหารขนมเครื่องดื่มที่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนที่อยากร่วมกันทำความดี นอกจากนี้ยังมีกำลังใจดีๆหลั่งไหลมาถึงคุณหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนที่กำลังต่อสู้กับโรคระบาดเพื่อคนไทยทุกคน และหลังจากวิกฤตโควิด -19 นี้ผ่านพ้นไป The Quarter Residence จะทำความสะอาดครั้งใหญ่และเปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวอีกครั้งด้วยบรรยากาศเป็นกันเองเหมือนพักอยู่ที่บ้านมีห้องพักที่หลากหลายทั้งห้อง ไพรเวท ห้องดอม และห้องสำหรับครอบครัวไว้ให้บริการพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการความช่วยเหลือด้านข้อมูลการท่องเที่ยวอย่างครบครันรวมทั้งยังมี Co-working Space ให้บริการด้วย คุณผู้ชมที่อยากจะร่วมสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้หรือสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดห้องพักเพื่อวางแผนท่องเที่ยวหลังจากผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปแล้วสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook The Quarter Bangkok ค่ะ สินชัยพงษ์พาณิชย์ถ่ายภาพณัฐการ เลวทิโสพลรายงาน
ขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าในยามที่เกิดภาวะวิกฤตคนไทยไม่เคยทิ้งกันนะครับ ซึ่งกรณีนี้ทางด้านของโรงแรม The Quarter Residence นั้นก็เปิดให้กลายเป็นที่พักของบุคลากรทางการแพทย์เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราคงต้องกลับไปทบทวนดูนะครับว่าอะไรที่ถือว่าเป็นความถนัดของตัวเราเอง แล้วเรายังพอมีทรัพยากรที่เหลืออยู่บ้าง ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ลองดูนะครับว่าเราจะช่วยเหลือคนไทยคนอื่นๆ ที่ตอนนี้เขากำลังเจอปัญหาความยากลำบากในการใช้ชีวิตอย่างไร ตัวนี้สามารถช่วยกันได้นะครับ ขอให้ผ่านพ้นไปพร้อมกันครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับคุณผู้ชม ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาทำความรู้จักกับน้องศิลปินตัวจิ๋วแต่ว่าแจ๋วมากนะครับ เป็นดีไซเนอร์รุ่นเยาว์มากครับ อายุเพียงแค่ 9 ขวบกับ 7 ขวบครับ เป็น 2 พี่น้องที่ตอนนี้เก่งมากๆ แล้วก็กำลังโด่งดังด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีหัวใจเป็นศิลปิน ถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์ลงบนผืนผ้า และตอนนี้กำลังต่อยอดโอกาสในการทำธุรกิจให้กับครอบครัวด้วย เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ภาพท่องเที่ยว ก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา ก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา
สนับสนุนโดย Chic Republic Home Fashion Store แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของมองโลกมองเราครับ อย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้วครับ มี 2 พี่น้องต้องบอกว่ารุ่นจิ๋วครับ เป็นดีไซเนอร์ที่มีความตั้งใจอย่างมาก อายุแค่ 9 ขวบกับ 7 ขวบเท่านั้น เอาความสามารถของตัวเองครับ เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เก่งเรื่องของงานศิลปะ เอามาถ่ายทอดบนผืนผ้า และตอนนี้ก็ขายได้ราคาที่ดีด้วยขอชมไปติดตามพร้อมกันครับ
ผ้าคอตตอนพิมพ์ลายงานศิลปะ และชุดเสื้อผ้าสีสันสวยงามที่เราเห็นอยู่นี้ คือผลงานของสองพี่น้องที่รักในงานศิลปะ น้องฮีโร่เด็กชายวัจนะอายุ 9 ขวบ และน้องวินนี่เด็กหญิงเคซิยาชุมพวง อายุ 7 ขวบ อยู่ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง โดยได้ถ่ายทอดความคิดของตัวเองลงบนผืนผ้า และเป็นที่มาของแบรนด์เคซิยาครับ นายกรกมลชุมพวง พ่อของน้องทั้งสองคนเล่าให้ฟังว่า ผ้าคอตตอนพิมพ์รายงานศิลปะ แบรนด์เคซิยา เป็นชื่อของลูกสาวคนเล็ก ที่อยากจะมีชุดเสื้อผ้าลายศิลปะที่เป็นฝีมือของตัวเอง พ่อเห็นว่าเป็นไอเดียของลูก ก็เลยจ้างให้ช่างภาพมาถ่ายภาพให้ และส่งภาพเข้าไปโรงงานผ้า พิมพ์ผลงานศิลปะของน้องวินนี่ออกมา แล้วนำไปตัดชุดให้น้องใส่ จนเป็นที่มาของแบรนด์เสื้อผ้าเคซิยาสำหรับผ้าคอสตอนทุกลายจะขายอยู่ที่หลาละ 400 บาทกันเลยทีเดียวครับ
ก็ หลายท่านก็ซื้อไปตัดเย็บเป็นชุดนะครับ โดย น้องวินนี่กับน้องฮีโร่เนี่ยเขาก็มีการตัดเย็บเป็นชุดของเขาใส่เพื่อเป็นตัวอย่างว่าผ้าแต่ละลายเนี่ยเมื่อตัดเย็บเป็นชุดแล้วเนี่ยมีความสวยงามอย่างไรได้นะครับ แล้วก็ จะบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ ของทั้งสองคนอย่างไร ทีนี้ลูกค้าของเคซียาก็จะเป็นกลุ่มของ คนที่เสพงานศิลป์เป็นส่วนมากเลยนะครับ แล้วก็คนที่มีเอกลักษณ์ มีความเป็นแฟชั่นของตัวเองสูง เป็นคนที่ เป็น leader เป็นผู้นำของ ที่ต่างๆ แล้วก็สร้างความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองโดยการเอาผ้าของน้องๆเนี่ยนะครับไปตัดเย็บในสไตล์ของตัวเอง ในรูปแบบที่ตัวเอง ชอบ แล้วก็เป็นรสนิยมของแต่ละท่านนะครับ
สำหรับก่อนที่จะมาเป็นศิลปินบนผืนผ้าและชุดเสื้อผ้า นายกรกมลบอกว่าตัวเองและภรรยาเลี้ยงลูกแบบปล่อยทางความคิดไม่ได้ขีดเส้นให้รู้ว่าลูกชอบแบบไหนเราก็จะมีหน้าที่คอยเติมเต็มเช่นทุกวันนี้ฮีโร่และวินนี่ชอบงานศิลปะตั้งแต่อายุ5 ขวบเริ่มจากภาพที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่เราก็บอกเขาว่าสวยจนทุกวันนี้มีผลงานของน้องทั้งสองคนกว่า 1,200 ผลงานจนเป็นที่น่าภาคภูมิใจของพ่อแม่ยิ่งนัก
ต้องเข้าใจหน่อยว่าการเลี้ยงลูกที่ปล่อยให้เป็นอิสระนะครับที่ให้เขามีความคิดเป็นอิสระเนี่ยเราต้องเหนื่อยหน่อยนะครับเนื่องจากเราไม่ค่อยใช้ออเดอร์หรือเป็นคำสั่งที่แบบต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้แต่จะบอกว่าให้คิดอย่างโน้นอย่างนี้นั่นคือการเลี้ยงที่ใช้ ให้เขาเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ให้สร้างสรรค์แต่สิ่งที่สำคัญคือเรามีความสุขกับผลงานของเขาแล้วก็ เรา ได้ภูมิใจในตัวลูกเมื่อลูกมีตัวตนมีผลงานขึ้นมาอะไรอย่างนี้ครับพ่อแม่ที่เหนื่อยหน่อยก็จะมีความสุขกับลูกงั้นพ่อแม่ทุกท่านก็เหมือนกับเราเมื่อเห็นลูก มีผลงานมีตัวตนมีคนชื่นชอบในผลงานของลูกพ่อแม่ทุกคนก็จะภูมิใจก็จะมีความสุขไปด้วยนะครับ
สำหรับภาพทั้งหมดที่เป็นฝีมือของน้องทั้งสองคนที่มีอยู่ทางครอบครัวจะไม่ขายนะครับเนื่องจากเป็นศิลปะชิ้นเดียวของแต่ละภาพดังนั้นหากใครอยากได้ภาพทางร้านก็จะนำไปพิมพ์ลงบนผืนผ้าตามลายที่ลูกค้าต้องการเพื่อนำไปตัดเย็บตามคอลเลกชันของตัวเองได้เลยครับ ดวงคำปิ่นใจ รายงาน
ขอบคุณคุณดวงคำปิ่นใจด้วยนะครับที่นำเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับสำหรับน้องทั้งน้องวินนี่แล้วก็น้องฮีโร่ดูสิครับคุณผู้ชมตัวจิ๋วแต่ว่าแจ๋วมากๆความสามารถแบบนี้บวกกับการที่คุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมอย่างเต็มที่นี่แหละครับอนาคตไกลอย่างแน่นอนเอาใจช่วยนะครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้เวลาของรายการมองโลกมองเราหมดลงแล้วครับวันพรุ่งนี้เวลาเดิม 5:30 กลับมาพบกันใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 กับผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขและทีมงานคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ผ่านช่องทางของ Facebook มองโลกมองเราอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ